ครับพี่น้องครับ ผมทนงชัยเดินทางมาฮอด ศูนย์วิจัยพันธุ์สัตว์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับพี่น้อง มาเบิ่งพันธุ์งัวแม่พี่น้องเลยกับ ทิวทัศน์ ของศูนย์วิจัยพันธุ์สัตว์วังสะพุงงามอีหลีเนาะครับเนาะพี่น้องมีภูเขาล้อมรอบงัวอยู่นี่นี่เป็นร้อยๆเป็นพันนะครับพี่น้องพี่น้องเบิ่งงัวเลยครับ เป็นศูนย์วิจัยที่ใหญ่ ของภาคอีสานนี่พู้นเนาะครับพี่น้องงามเด้อเนาะครับเนาะ ภูเขาล้อมรอบแล้วก็ฟ้ากำลังมืดเนาะครับฝนก็สิตกพอฝน พี่น้องเบิ่งทิวทัศน์พี่น้อง ทิวทัศน์สวยงามบ่พี่น้อง เป็นศูนย์วิจัยพันธุ์สัตว์พันธุ์งัวต่างๆเนาะครับ ฟ้าก็ฮ้องครับพี่น้องโอ้ยกำลังกินหญ้านกกะ กับงัวฟันกันอุ้มอยู่ครับพี่น้อง นกกระย่างเขาก็หลายงัวก็หลายงัวมีแต่ตัวงามเนาะครับเนาะพอดีพองามหญ้าก็โอ้ยอุดมสมบูรณ์นะครับเนาะ งามคักบ่พี่น้อง งามโก้เลย งามงามงามคักนะครับ ธรรมชาติที่สวยงามมากครับทางนี้เป็นภูเขา ล้อมรอบนะครับพี่น้องแล้วก็ภูเขาแล้วก็ภูเขาภูเขาภูเขาพี่น้อง มีแต่ภูเขาภูเขาล้อมรอบ รถแกลน ศูนย์วิจัยพันธุ์สัตว์ อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับพี่น้องงามอีหลีครับพี่น้อง งามครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ